3 4 4กันอยู่เนี่ย เอาไปนะ ขอทุกท่านได้รับชม การแสดง 100 กว่า 200 ประมาณ 200 200 แล้วก็มี นะครับ ใจเข้า ในงานคน เนี่ยเราแต่ตัวยูเนี่ยตัว L เนี่ยติดเยอะติดกันเยอะมากเลยเดี๋ยวผมต้องมาตั้งติดด้านหน้าเลยว่าความสูงความอะไรเงี้ย ตรงไหนตรง ด้วย อันนี้อย่าว่าของท่านดูทั้งประเทศไงใช่ไหมฮะมันก็ต้องบริหารงบประมาณนวัตกรรมใหม่เลยเพื่อสุขภาพอันนี้โครงการเป็นหมื่นล้านเลยนะ เขาเริ่มมาประกาศในงาน
มีกายภาพบำบัดด้วย
ใช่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  ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.มาเยี่ยมชมนะครับมาเก็บข้อมูลไปประกอบนโยบายปลัดกระทรวงท่านอธิบดีท่านผู้ว่าการเคหะ
แล้วรถเท่าไหร่ค่ารถเท่าไหร่ 1.3 ล้านนี่ 400,000 เลยเหรอ
นะครับทีมงาน ที่จะมาช่วยกันนะพัฒนาประเทศไทยนี่รวมถึงท่านนายกอบจนะท่านบิ๊กแจ๊สนะท่านผู้ต่างๆนะท่านก็มาเก็บข้อมูลพร้อมทีมงานแต่ละชุดใหญ่นะเนี่ยเห็นไหมบ้านเมืองเราต้อง
1.7 ล้านท่าน ครับ
ปรับมากขึ้นนะพวกเรานะ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่มากเลย
เขาบอกว่าผู้สูงอายุ 67% ก็จะเป็นคนพิการติดเตียง
กว่าครึ่งเลยนะ
ครับซ้อนกัน
อ๋อเพราะความร่วงโรยในสังขาร
แล้วก็ตอนป่วยเสร็จแล้วไม่มีใครทำฟื้นฟูสุขภาพอะไรกัน
แต่ถ้าเป็นพวกอัมพาตเนี่ยความอ้วนความผอมพิเศษขึ้นก็คือต้องใช้
เพราะว่า หนักตัว นั้นเนี่ยก็ต้องมีนวัตกรรมเรื่อง
ใช่ ไม่งั้นมันไปพังก็มันพิการซ้ำอีกหนักไปเลย
เขาเรียก active motion
แชร์
อ่า
จะตัดเลยนะครับนี่
เราจะพอ
How long does it take?
ดูไปข้างหน้า เห็นไหมครับตีก็มาเก็บข้อมูลนะครับนะเราได้เห็นเรียนรู้ว่าภาคนโยบายเราเนี่ยพยายามแก้ปัญหาว่าอารยสถาปัตย์ทำแล้วทำไมยังเนี่ยดูท่าทางนะเพราะแต่ละท่านมานี่กระเป๋าหนักๆทั้งนั้นนะ นี่ท่านอาจารย์เอ อาจารย์วิริศักดิ์โคสุรัตน์ใจกับพวกเราในการเปิดงานเทศกาลครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นี่ป้าติ๋มนะฮะสุภัทราเจ้าแม่เรือด่วนไง นะนี่ป้าใหญ่พัฒนาศิลาปรบมือต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่นี่วันนี้มา ป้าใหญ่ป้าติ๋มป้าแบงค์นี่น้องบุตรตลาดเพื่อคนทั้งมวลกระทรวงพม.อยากให้แม่นักช็อปตัวยงแม่ เราวิ่งตู้กระจางเพิ่มให้เลยนะ <laughs> นายกอบจ.ปทุมธานี นี่นะ โอ้เนี่ยเอาสโลแกนพี่เป้ามาเลยนะครับเนี่ย <laughs> เอาละครับก่อนที่เข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับเราก็เวทีเนี่ยเราชื่อว่าเวทีแห่งโอกาส
ตอนนี้รักมากๆเลยค่ะ
และสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม
เมืองอารยสถาปัตย์
ให้เด็กด้วยนี่เมื่อกี้ท่านปลัดท่านอธิบดีรับนโยบายท่านผู้ว่ารับนโยบายไปแล้วผมเลยรีบท่านผู้บริหารอบจ.ปทุมธานี ท่านผู้บริหารธุรกิจ S&T เรือด่วนเจ้าพระยา
โครงการนี้จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อคนพิการและครอบครัว โดยเฉพาะคนพิการที่เข้าร่วมการประชุมเสวนาทูตอารยสถาปัตย์จะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการจัดสร้างจัด
กราบเรียนว่าเราทำกันมาแล้วเนี่ย แล้วก็ได้ทำกันต่อเนื่อง ผมคิดว่าเป็นแรงเป็นโมเมนตัมเพราะว่าวันนี้ ท่านนายกกฤษณะก็บอกว่า จะสร้างเมืองแห่งโอกาส ประเทศไทยเป็นเมืองที่ทุกคนอยากมาอยู่เพราะเป็นเมืองที่น่าอยู่ เมืองที่เป็นสุขที่สุด และถ้าเกิดเราคิดว่าเพื่อนมนุษย์เราเกิดมามีความแตกต่างกันสร้างความเท่าเทียมเสมอภาคได้ยั่งยืนที่สุด เราพยายามที่จะต่อสู้ว่าด้วยกฎหมายว่า บังคับโน่นนี่นั่นแต่วันนี้ผมคิดว่า ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานของรัฐเองเราต้องมาปรับปรุงดูแลตัวเองเหมือนกันว่า คิด ไม่ได้ด้วยหน้าที่ แต่คิดด้วยใจนะครับเราบอกว่าวันนี้ เราจะเริ่มทำให้คนไทยเนี่ย เคารพสิทธิ
อารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมอันนี้กันเหนียวกันเหนียว <laughs> เอาละครับ ขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม มาเที่ยวชมให้โลกจดจำ มาเที่ยวชมให้โลกจดจำงานมหกรรมแห่งความเสมอภาค ผ่อนคลายสะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
เมืองไทยเรา